สวัสดีครับ ยักษ์อยากเล่านะครับ วันดีลเดือด โอ้โหพาดหัวแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้ครับมอยเสส ไกเซโดครับ ตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มันเกิดเหตุการณ์พลิกไปพลิกมาปาดไปปาดมาระหว่างลิเวอร์พูลและเชลซี ซึ่งบทสรุปเนี่ยนะครับ หนังหักมุมเรื่องนี้ ก็ยังไม่ถึงตอนจบสักที เกิดอะไรขึ้นบ้างครับในรอบหนึ่งวันของการดีลเจรจากองกลางคนนี้นะครับ ติดตามที่นี่พร้อมๆกันครับ ผมว่าเข้าจริงๆนะครับมอเสส ไกเซโดเป็นนักเตะที่อยู่ในตลาดเนี่ยตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะครับถ้าใครจำมันได้เนี่ยเจ้าตัวเคยถึงขั้นว่าโพสต์ในช่องทางโซเชียลรวมถึง Instagram ของตัวเองที่เรื่องต้องการอยากจะย้ายทีมเพื่อโอกาสที่ดีกว่าณเวลานั้นเนี่ย มีอาร์เซนอลเข้ามาเกี่ยวข้องครับเพียงแต่ว่าดีลก็ไม่เกิดขึ้น แล้วทุกอย่างก็ดำเนินต่อไปครับอยู่กับไบรตัน จนมาถึงซัมเมอร์เนี่ยแหละครับ ประเด็นของกาเซโดก็ถูกพูดถึงอีกครั้งและเจ้าตัวพร้อมย้ายแล้วครับ ซึ่งทางไบรตันก็ไม่ได้ปิดโอกาสอะไรครับทุกครั้งครับที่เราได้รับรู้ถึงคำสัมภาษณ์บรรดาบอร์ดบริหารของไบรตันอย่างเช่นพอลบาร์เบอร์ครับซึ่งเป็น CEO เนี่ยก็ ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับแต่ต้องเป็นในราคาที่เหมาะสมสำหรับไบรตัน ถ้าข้อเสนอดีก็พร้อมเจรจาอยู่แล้ว แต่คำว่าไอ้ข้อเสนอดีนั่นแหละครับไบรตันอาจจะมองอยู่ในระดับใกล้ๆ100ล้านปอนด์ ซึ่งในระหว่างนั้นครับหลังจากที่ปิดฤดูกาลไม่นานเนี่ยมันก็มีประเด็นพูดถึงว่าเชลซีนะครับปักชื่อของกาเซโดเนี่ยเป็นเป้าหมายแรกเลย ในการจะเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์เพราะมีการยกเครื่องใหม่หมดเลยถ้าได้กาเซโดเข้ามายืนคู่กับเอนโซ เฟร์นันเดสน่าสนใจ แต่มันยืดเยื้อครับเชลซีพยายามยื่นไป 65 70 80 ก็ยังไม่ถึงตัวเลขที่ไบรตันต้องการนั่นคือ100ล้านปอนด์ เพียงแต่ว่าพอระยะเวลามันยืดเยื้อนะครับมันเริ่มเปิดเส้นทางของการแข่งขันมากขึ้นเพราะบาเยิร์นมิวนิกก็สนใจ โทมัส ทูเคิลไม่เคยปิดบังครับว่าต้องการกองกลางเบอร์ 6 คนใหม่ หลังจากที่พลาดตัวดิแคนไรซ์ซึ่งตัดสินใจย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอล เพราะฉะนั้นในเมื่อนักเตะที่มีคุณภาพอย่างกาเซโดอยู่ในตลาดทำไมถึงจะไม่มอง ไบรตันจึงวางเส้นตายหลวมๆไว้ครับว่า ภายในเที่ยงคืนของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับจะพิจารณาข้อเสนอที่ดีที่สุด ทีมไหนให้ราคามากที่สุดก็จะตอบตกลงกับทีมนั้น ปรากฏว่ายื่นมา3เจ้าครับ บาเยิร์นมิวนิก90ล้านปอนด์ เชลซี100ล้านปอนด์ และลิเวอร์พูลครับ111ล้านปอนด์ มันพลิกตรงนี้เลยครับปึ้งปาดเข้าไป มันเหมือนเป็นหนึ่งใน ด่านของเกมที่คุณกำลังเล่นกันอยู่ เพราะก่อนหน้านั้น ลิเวอร์พูลเนี่ย ให้ความสนใจในตัวของโรเมโอลาเวียอย่างเป็นล่ำเป็นสันมากๆครับอยากได้เหลือเกินเด็กคนนี้อายุ19ปีจากซาอุตันซึ่งซาอุตันตั้งราคาไว้50ล้านปอนด์ แต่ลิเวอร์พูลก็ยื่นไป3ครั้งและยังไม่ถึงครับ37 41 46ยังไม่ถึง แต่ในระหว่างก่อนที่จะยื่น bid ที่4นั่นแหละครับ เชลซีปาดมายื่นก่อน48ล้านปอนด์เฮ้ย มันเริ่มแปลกๆเหมือนกัน เริ่มมีการแบบปาดไปปาดมาพอเชลซีปาดปุ๊บลิเวอร์พูลก็เลยขยับเข้ามาอยู่ในการแข่งขันของดีลไกเซโด และทุ่มถึง111ล้านปอนด์ครับตัวเลขยึดตาม BBC ครับซึ่งมันเป็นข้อเสนอที่บรรลุข้อตกลงระหว่าง2สโมสรครับนั่นคือลิเวอร์พูลและไบรตัน เพราะไบรตันวางเส้นตายไว้หลวมๆอยู่แล้วครับว่าพ้นเที่ยงคืนปุ๊บข้อเสนอไหนดีที่สุด แพงที่สุดตกลงกับดีลนั้นซึ่งลิเวอร์พูลยื่นมาเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดครับ ในระหว่างนั้นครับก็มีการ book ตารางของตรวจร่างกายนะฮะที่ลิเวอร์พูลไว้แล้วเตรียมตัวเรื่องอื่นๆครับหลังจากการตรวจร่างกายเรื่องรายละเอียดส่วนตัวเรื่องเอกสารต่างๆแล้วก็จะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการก็คิดว่าแบบ ไม่มีปัญหาอะไรละ สบายๆแต่ไปมาเอ๊ะ ทำไมนักเตะรวมถึงทีมงานของเขาเอเย่นส่วนตัวของเขายังไม่เดินทางมาลิเวอร์พูลครับ ยังอยู่ที่ลอนดอน ทีมของไกเซโดเนี่ย มาปักหลักอยู่ที่ลอนดอนเนี่ยหลายวันแล้วครับ เพื่อรอการเจรจาระหว่างไบรตันกับเชลซีให้มันเสร็จสิ้น เพราะมีการเปิดเผยว่าระหว่างไกเซโดกับเชลซีเนี่ย ลงลึกในรายละเอียดส่วนตัวเนี่ย คุยกันไปบางส่วนแล้วและค่อนข้าง happy ดีกับข้อเสนอจากเชลซี แต่อยู่ลิเวอร์พูลปาดมาครับปึ้ง ไบรตันตอบลงปึ้ง ซึ่งณเวลาแรกมันก็ไม่ได้มีกลิ่นที่จะมีปัญหาอะไรครับก็จะเตรียมตัวเดินทางขึ้นมาจากลอนดอนสู่ลิเวอร์พูลแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ ตรวจร่างกายรายละเอียดส่วนตัวอะไรก็ว่ากันไป แต่ปรากฏว่าพอถึงช่วงสักบ่ายๆตามเวลาบ้านเราครับประมาณ 4 โมงเย็นของไทย ก็คือประมาณ 10 โมงเช้า ของที่อังกฤษ เริ่มมีกระแสครับว่าเชลซียังไม่ยอมนะ เฮ้ย ฉันจีบมาตั้งนานไกเซโดก็มาอยู่ที่ลอนดอนแล้วเตรียมที่จะเจรจารายละเอียดอะไรเพิ่มเติมแต่อยู่ลิเวอร์พูลปาดมาตุ้ม มันเลยมีประเด็นเพิ่มเติมนะครับจากบรรดาสื่อหลายๆคนครับที่อังกฤษ ที่น่าจะถือได้นะครับทั้งออนสตีนทั้งเบนเจคอบอะไรก็ตามแต่นะครับ บอกว่าเชลซีขอหาลู่ทางก่อนเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้เพราะตัวเชลซีกับไกเซโดเนี่ยตกลงกันเรียบร้อยแล้ว แต่ข้อเสนอเขาก็ยื่นไปถึง100ล้านปอนด์แล้วแต่มีลิเวอร์พูลยื่นมามากกว่า ก็เลยจะหาทางครับหาทางแล้วบอกให้แคมป์ของไกเซโดเฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นไปที่ลอนดอน ซึ่งตรงนี้ไบรตันก็ยังรอครับยังรอในข้อเสนอที่มันตกผลึกและอย่างเป็นทางการกลับมาอีกรอบ แล้วหลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าเชลซีพร้อมเกทับแน่ๆและให้มากกว่าที่ลิเวอร์พูลจ่ายให้ด้วย อาจจะไปถึง115ล้านปอนด์ครับเป็นค่าตัวของไกเซโด ในเวลานั้นฝุ่นมันก็ตลบอีกรอบครับบางคนก็บอกว่าลิเวอร์พูลเตรียมถอนตัวแล้วบางคนก็บอกว่าไม่ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องถอนตัวครับเพราะบรรลุข้อตกลงกับไบรตันเรียบร้อยแล้วที่เหลือขึ้นอยู่กับเชลซีครับว่าเชลซีจะยื่นข้อเสนอใหม่มาให้ไบรตันได้น่าพึงพอใจจริงๆหรือเปล่าหรือไบรตันจะรับข้อเสนอจากเชลซีหรือเปล่า เพราะบางคนก็บอกว่าไหนบอกว่ามีเส้นตายในคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาซึ่งมันก็ไม่ได้มีการยืนยันอย่าง 100% จากใครเลยนะครับ เป็นเพียงแค่การคาดการณ์จากบรรดาสื่อมวลชนและ การหาข่าวแบบ Exclusive ของแต่ละค่ายเท่านั้น เพราะฉะนั้น ถ้ามันให้สรุปง่ายๆก็คือกรณีของไกเซโดยังไม่จบครับ เชลซีกลับมาอีกรอบ แต่ข้อเสนอใหม่ที่ยื่นให้ไบรตันนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปยังไม่รู้ และถ้าเกิดเชลซีไม่ยื่น ไกเซโดจะย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ที่สำคัญครับมันมีประเด็นเพิ่มเติมเข้ามาอีกว่าเชลซีจะไม่เอาแค่คนเดียวแล้ว ลิเวอร์พูลสนใจลาเวียใช่ไหมยื่นเลยครับตุ้ม55ล้านปอนด์เกินเป้าหมายที่เซาแธมป์ตันตั้งเอาไว้ด้วยซ้ำไป จ่าย52ล้านปอนด์บวก add-on เพิ่มเติมอีก3ล้านปอนด์ กล่าวว่าแบบมาโดนปั่นหน้าแบบนี้มันไม่ได้ครับท็อดโบลี่เอ็กบาลี่ไม่ได้ครับ ต้องโชว์ให้เห็นศักยภาพต้องทำให้ดู นั่นหมายความว่าเชลซีกำลัง พร้อมจะคว้าตัวทั้งไกเซโดและลาเวีย ไปมานะฮะ ในรอบหนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ย คนที่อาจจะเจ็บปวดมากที่สุดเนี่ย อาจจะเป็นไทเลอร์อดัมครับ กองกลางทีมชาติสหรัฐอเมริกา ที่บรรลุข้อตกลงจากลีดส์มาอยู่เชลซีผ่านการตรวจร่างกายอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บครับ เพราะว่าเชลซีล้มดีลซะดื้อถอนตัวออกมาเรียบร้อยอดัมก็เคว้งครับ อยู่ที่ลอนดอนแล้วด้วยครับ แล้วก็ทำให้เชลซีนั้นหันมาเพ่งสมาธิกับ2ดีลนี้ครับนั่นคือไกเซโดและลาเวีย เหมือนกับว่าเพื่อจะเอาคืนลิเวอร์พูลที่มาปาดหน้าในการยื่นข้อเสนอครั้งใหญ่ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็ยังอีลุงตุงนังกันอยู่นะครับ เพราะฝั่งลิเวอร์พูลก็ ยังคงแบบ ยืนตระหง่านอยู่ครับเพราะข้อเสนอนี้111ล้านปอนด์เนี่ย ไม่ต้องเป็นแฟนทีมอื่นหรอกครับแฟนทีมลิเวอร์พูลอย่างเราๆเนี่ย ก็ยังรู้สึกช็อกกันว่าเฮ้ย กล้าจ่ายได้ยังไง ราคาขนาดนี้ทำไมไม่ไปทุ่มจูดคนเดียวใช่ไหมฮะคำถามที่เจอกันมาตลอดเวลา แต่ด้วยสถานการณ์แหละครับ เวลามันเปลี่ยนไปสถานการณ์ไม่เหมือนเดิม เอาแค่วันนี้กับเมื่อวานมันก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ หรือ1วินาทีนี้กับ1วินาทีข้างหน้าก็ไม่เหมือนกันแล้วครับณตอนนั้นลิเวอร์พูลคงไม่มีทางได้จ่าย111ล้านปอนด์ ให้กับนักเตะคนเดียวอย่างจูดเบลลิงแฮมแน่ๆ ต่อให้สนใจครับ แต่เงินยังไม่พอครับ เพราะดีลของฟาบินโญกับเฮเดอร์สันไม่ได้เกิดขึ้น ที่สำคัญครับณตอนนั้นเนี่ยโจทย์ของลิเวอร์พูลก็คือ ถ้าซื้อในราคาแบบ110 115ล้านปอนด์เนี่ยเพื่อนักเตะคนเดียวยังไงก็ไม่พอครับเพราะลิเวอร์พูลต้องการอย่างน้อยเนี่ยกองกลางเข้ามา build up ใหม่เนี่ย2หรือ3คน ซึ่งก็ได้อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์มาได้โซโบสไลมาแต่ตอนเนี้ย ด้วยงบประมาณที่มันเหลืออาจจะจำกัดแล้วก็บวก เม็ดเงินที่เข้ามาจากการปล่อยทั้งเฮนเดอร์สันแล้วก็ฟาบินโญมันอาจจะรวบรวมได้ ก้อนหนึ่งครับ แล้วอยู่ในช่วงเวลาที่มันต้องรีบตัดสินใจกำลังจะเปิดฤดูกาลแล้วตำแหน่งหมายเลข6ก็ ยังสั่นคลอนไม่มีตัวหลักพยายามทดลองดูแล้วครับ เอาเทรนต์มาเล่นเอาเคอร์ติสโจนมาเล่นแม็กอลิสเตอร์มาเล่น มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าไว้วางใจได้ขนาดนั้นมันต้องมีตัวตัดเกมแบบมืออาชีพจริงๆซึ่งไกเซโดก็ตอบโจทย์ครับอายุยังน้อยพัฒนาได้ เพียงแต่ว่า พอลงทุนยื่นเข้าไปการเจรจาระหว่างสโมสรกับตัวเตะหรือทีมของตัวนักเตะเอเจนต์ส่วนตัว มันยังไม่เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้น ผมไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะจบแบบไหนครับ เอาบอกตรงๆนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้เจอดีลอะไรแบบนี้มาก่อนมันอาจจะมีแบบปาดหน้ากันแบบ ปาดไปปาดมาเนี่ย คือโอเคอย่างเช่น ดิมิทาเบอร์บาตอฟใช่ไหมฮะที่แมนยูไนเต็ดไปปาด แมนซิตี้จากสนามบิน แล้วมาเซ็นสัญญาเลยอะไรประมาณนี้แต่เนี้ยมันพัวพันหมดเลยครับ เชลซีลิเวอร์พูลไกเซโดลาเวียไทเลอร์อดัมส์คือ มันเชื่อมโยงกันแบบ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาก และผมก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วการตัดสินใจ ของดีลนี้เนี่ยมันจะจบแบบไหน ซึ่งขึ้นอยู่กับข้อเสนอของเชลซีครับว่าทำให้ไบรตันนั้นใจอ่อนเพื่อจะตอบรับข้อเสนอหรือเปล่าแม้ว่าไบรตันนั้นจะตกลงกับลิเวอร์พูลไปแล้วก็ตาม แต่ในส่วนของไกเซโดเนี่ยหลายๆสื่อก็ประโคมเขาว่าใจนะครับ เอียงไปทางเชลซีมากกว่าเพราะคุยกันมาโดยตลอด แต่จู่ลิเวอร์พูลโผล่เข้ามา แต่อีกฝั่งก็อาจจะมองว่า ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้คิริคิเรอะไรก็เป็นทีมที่ระดับท็อป ซึ่งมันก็เป็นสโมสรชั้นนำที่นักเตะสามารถเลือกเพื่อจะยกระดับตัวเองได้ แล้วแต่เลยครับ และสุดท้ายเนี่ยนะครับบทสรุปตอนจบ มันอาจจะไม่ได้ถูกใจใครทุกคนหรอกครับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าอ๋อหนังเรื่องนี้มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวถ้าได้บทสรุปเมื่อไหร่ จบเมื่อไหร่เดี๋ยวคงหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังอีกรอบแล้วกันครับ ประมาณนี้ คิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องราวตรงนี้นะครับคิดว่าสุดท้ายแล้วไกเซโดจะย้ายไปทางไหน ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวตามกดหัวใจทุกเม้นต์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบวันนี้ของผมนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีช่องทางในการสนับสนุนโดยตรงครับนั่นคือ Super Thanks ให้กับ YakDD นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ